นะครับกมเจ็ดพบกับ ต้า
ออฟศูนย์ต่อศูนย์
แต่ล่างข้ามหัวนะครับ
ฮัลโหลจ้า
เดินเอ้ยต่างโยกขึ้นไป
จ๋า เขาไม่ขายพรุ่งนี้มันเป็นไข่เบิร์ด
ป่องโอ้โห
ต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับฝั่งบุรีรัมย์
คือพูดง่ายๆว่าจะเอาเรื่อยหรือเนาะ
ป่องย้อนหลังโอ้โห
ได้วันไหนวันไหน
เปลี่ยนส่ง
ไอ้โอ้น่ะมันก็ไม่ได้บอก
จะไปเอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมา โอ้โห
สี่สิบเท่ากัน พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้มาเอาตอนไหน
ตาเปิดขึ้นมายกขึ้นมา
ฮักฮักตั้งฮัก
พี่เอส
เตลิดมา
ตั้งเปิดยกขึ้นไปพี่ปังโอ้โห
เนี่ยเออกินเลยดีป่ะกินยัง
สองต่อหนึ่งครับตอนนี้โคราชนำอยู่ โอ้โหสามต่อหนึ่งครับปัง ตั้งเธอไป ตาเปิดขึ้นมายกขึ้นมาพี่เอส ตีเกี่ยวตั้งตั้งยกขึ้นมาพี่ปังยอดโอ้โห สี่ต่อหนึ่งครับโคราชเสิร์ฟมาตาเปิดตายกขึ้นมาพี่เอสเสียมาตีเกี่ยวพี่ปอง โอ้โหห้าต่อหนึ่งครับ ตั้งโอ้โห
ออกเป็นส่ง
ออกหลังไปนะครับ
หนึ่งต่อห้า
หนึ่งต่อห้าครับตาตัดมาปองเปิดขึ้นมาตั้งยกไป ตายกขึ้นมาเอส
นี่ต่อห้า
สองต่อห้าครับตาตัดดอกเข้ามา ตั้งเปิดยกขึ้นมาพี่ปอง โอ้โห หักคูในกระเป๋าลองดูด้วย เอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมา เกี่ยวพี่ปองโอ้โห
ห้า
สองต่อห้าครับบุรีรัมย์ยังตามอยู่ เปิด ย้อนหลังขึ้นมาตายกขึ้นมา เอส โอ้โหติดเกี่ยวพี่ปอง ตั้งยกขึ้นไปปองโอ้โห เปิดไปเอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมา เอสเสียบมาโอ้โห ตาตัดมา
อ๋อ
โอ้โหตั้งยกไป
กี่ใบนี่
ปองโอ้โหแทง
ออกบุรีรัมย์ได้แต้มต่อห้า
สามต่อห้าครับบุรีรัมย์ตามโคราชอยู่นะครับพี่ปองเปิดตั้งยกขึ้นมาพี่ปองย้อนหลัง
นี่
ต่อสามครับฝั่งโคราชยังนำอยู่โอ้โห
ได้แต้ม
ตั้งเซิร์ฟ
สาม
เอสเปิดขึ้นมา ตายกขึ้นมาพี่เอสสับมาเกี่ยวพี่ปองตั้งยกไป ปองโอ้โห
ต่อหก
สามต่อหก เปิดขึ้นมาตั้งยกขึ้นไปพี่ปอง โอ้โห
นี่เป็น
หกต่อสามครับโคราชยังนำอยู่ตั้ง ตายกขึ้นมาพี่เอส แทงออกมาโอ้โห
นะครับเป็นส่งสามต่อหก
สามต่อหกนะครับบุรีรัมย์ยังตามอยู่ตัดมาเข้ากลางปองเปิด ตั้งยกไปหยอด ตาเกี่ยวซ้ายตายกขึ้นมาเอส เอสหยอดติดเกี่ยวตั้งตั้งยกขึ้นไปพี่ปอง โอ้โห
บุรีรัมย์ออกแต้มสี่ต่อหก
สี่ต่อหก พี่ปองปองยอด บุรีรัมย์ยังเกี่ยวไม่ได้ครับตั้งเปิดยกขึ้นไหมโอ้โหล้น ตาเปิดยกขึ้นมาพี่เอส โอ้โหสับออก
พร้อมเป็นทรง
อร่อย
เป็นทรง ต่อหก
วางงานนี้ก็จะโฆษณาไม่ได้นี่ เอา
อ้าว บุรีรัมย์แต้มออกห้าต่อหก
เอาละครับ อ่าต่อพวงครับบุรีรัมย์ปั่นเข้ามาพี่ปองเปิด ปองโอ้โห ลูก โอ้ตาเปิดสายยกหัวขึ้นมา เอสโอ้โหติดเกี่ยวพี่ปองครับตั้งยกขึ้นไปพี่ปองยอดโอ้โห
บุรีรัมย์แต้ม
บังครับ เอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมาพี่เอสซับ
นี่เป็นทรง
ต่อเจ็ดนะครับบุรีรัมย์ยังตามโคราชอยู่สองแต้มตาตัดเข้ามาปองเปิดตั้งยกขึ้นไปพี่ปองตัดเข้ามาโอ้โห นะครับ ตั้งยอดเอสเปิดขึ้นมา ตายกขึ้นมาเอสโอ้โห
เจ็ดห้าต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดโยงหลังขึ้นมาพี่ปองเปิดไป ตั้งยกขึ้นไปโอ้โหล้นครับโอ้โห
แล้วเปลี่ยนทรง
เจ็ดต่อห้านะครับ ลงไปเอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมา เอสแทงโอ้โห
ต่อเจ็ด
สั่งลูกทีม ปองเปิดขึ้นมา ตั้งยกขึ้นไปปองสับโอ้โหติดเกี่ยวตาบุรีรัมย์ตายกขึ้นมาเอส สับโอ้โห
หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับบุรีรัมย์เติมมา ตั้งยกขึ้นไปปองยอดโอ้โห ลูกนี้ เอาช่องไปตั้งยกขึ้นมาเอส โอ้โหติดเกี่ยวแล้วยังอยู่ได้นะครับ ปองโอ้โห
ต่อหก
มาชมกันต่อนะครับ โอ้โห หักหัวลูกนี้
ต่อแปด
หกต่อแปดนะครับ โอ้โห
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ลูกนี้ฟั
เจ็ดต่อแปด
เอาเจ็ดต่อแปดครับดัดยอดเข้ามาอีกทีตั้งยกขึ้นมาพี่ปอง โอ้โห
เป็นเจ็ด
ต่อเจ็ดครับ โอ้โห ตั้งเก้าต่อเจ็ดครับตั้งเสือไปเอสเปิดขึ้นมา ตายกขึ้นมายังเอสยอดปองเปิดขึ้นมาตั้งยกขึ้นไปพี่ปองโอ้โหสับไปโอ้โหสิบต่อเจ็ดนะครับฝั่งกมอด ตัดไปพี่เอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมาพี่เอส เสียบโอ้โห
เป็นสอง
นะครับ
ต่อสิบ
เจ็ดต่อเจ็ดครับบุรีรัมย์ตามอยู่นะครับปองเปิดขึ้นมา เอาละครับติดเกี่ยวบุรีรัมย์ เอสโอ้โห
บุรีรัมย์ได้แต้ม
แปดต่อสิบนะครับบุรีรัมย์ตัดเข้ามา เปิดขึ้นมา ตายกไปปองซับโอ้โห สับนี่แหละ
ต่อแปด
เอาละครับสวัสดีแอดมินเอ็มนะครับตะกร้อสายเถื่อนโคราชตอนนี้ก็เดินทางมาถึงยังสนามตะกร้อหนองเต็งของเรานะครับครับแอดมินครับ
เอาเลยครับ เดี๋ยว
ชมกันต่อนะครับโอ้โห
ไป
ตั้งยกขึ้นไปปอง
จิ๊บไป เอาดู
โอ้โห ยังอยู่ไหมโอ้โห ต่อไปนะครับมาชมกันต่อนะครับ
ใครใครนำโคราชอ่ะ
โคราชนำอยู่ครับลำยกมาพีเอสซับโอ้โห
แปดต่อสิบ
ไปต่อทีนะครับบุรีรัมย์ยังตามอยู่นะครับ ตาเสิร์ฟยอดมาตั้ง โอ้โหเอ็ดต่อ
เปลี่ยนทรง
อ่ะพี่น้องน้อยไปไหนอ่ะ
แปนะครับ ฮะ
พี่น้องน้อยไปไหน
อะไรนะ
พี่น้องน้อยแค่ไปไหนเหรอ บุรีรัมย์เจ๊ไม่กี่แผลแล้ว
ถูกแผล
ฮะ
ถูกแผล
ไม่ไม่ไม่เจ็บเจ็บไปยักแผลแล้ว
สามแผลสองสามโคราชนะครับสิบสองต่อแปด ไปเอสเปิดขึ้นมาตายกขึ้นมา เอสโอ้โหลูกนี้
เปลี่ยนทรง สอง
ตัดเข้ามาปองเปิดขึ้นมาตั้งยกขึ้นไปปองโอ้โหเสียบ
เอ้ายังอยู่
ยังอยู่ครับบุรีรัมย์ยังอยู่
จิ๊บเลย
โอ้โหยังอยู่ครับตั้งยก ปองแทงหลังโอ้โห เอามาชมกันต่อนะครับ เกมไม่เกมครับ
ยี่สิบบาทเตะให้ทั้งคืนครับ
โอ้โห
เปลี่ยนทรง
บุรีรัมย์ยังล็อกไว้ได้นะโอ้โหแปดต่อสิบสองนะครับ
แต่ก็ไม่แน่ครับ
ตาตัดยอดเข้ามา
เอาไปโอ้เสิร์ฟดี
ตั้งเปิด
แต่โคราชยังอยู่จิ๊บเลย
ตั้งยกขึ้นมาพี่ปอง โอ้โห
เปลี่ยนทรง
โอ้ บุรีรัมย์ไปสุรินทร์หรือเปล่า เขามีแผลอยู่อยู่สุรินทร์เยอะไง
ตา ตายกขึ้นมาพี่เอส ติดเกี่ยวพี่ปอง ตั้งยกขึ้นไปพี่ปองโอ้โห
แล้วบอกก่อนไม่รับหรอ
ครับโอ้โหพังโคราชเกมไหมนะครับ